ปลานวลจันทร์ทะเลนะคะก็เป็นปลาที่อยู่ในท้องถิ่นของเรา ซึ่งอดีตเนี่ยคนบ้านเราก็เลี้ยงเป็นปลาหลัก แต่ประสบปัญหาเนื่องจากเขาเป็นปลาที่มีก้างเยอะทำให้ไม่เป็นที่นิยมในการบริโภค ราคามันจึงตกต่ำนะคะแต่ว่าเขาเป็นปลาที่มีคุณค่าโภชนาการสูงมาก จะทำยังไงถึงจะสร้างมูลค่าเพิ่มจากสิ่งที่มีมูลค่าต่ำเหล่านี้ได้ เราก็เลยเข้าไปติดต่อที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระดำริเพื่อต้องการที่จะรับคำแนะนำว่าเราจะทำอย่างไรกับปลานวลจันทร์ทะเล
คือเราต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับปลานวลจันทร์ซึ่งโภชนาการต่างๆ หรือแม้กระทั่งส่วนประกอบต่างๆของปลานวลจันทร์เนี่ยก็มีงานวิจัยรองรับทั้งหมดเลยว่าเขามีประโยชน์ทุกส่วนและสามารถนำไปใช้ได้
ปลาหนึ่งตัวเริ่มต้นจากที่เวลาเราทำปลาต้องขอดเกล็ดเป็นอย่างแรก เกล็ดปลาเนี่ยเราสามารถนำไปสกัดเป็นคอลลาเจนได้ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นเนื้อพร้อมก้างค่ะ เรานำนวัตกรรมหม้ออัดแรงดันเข้ามาช่วยในกระบวนการผลิตมาเป็นปลานวลจันทร์ต้มเค็มหวานนะหรือว่าต้มกระเทียมพริกไทยก็ได้สามารถทานได้ทั้งตัวเลยก้างเขาก็จะเปื่อยนิ่ม นอกจากนี้ก็ยังมาทำน้ำพริกหรือผงโรยข้าวต่างๆใช้กระบวนการอบเนื้อพร้อมก้างไปเลยนำมาปั่นทำให้ก้างเนี่ยไม่เป็นปัญหาในการบริโภคข้าวเกรียบจากเนื้อปลานวลจันทร์ทะเลค่ะ เราเอาส่วนเนื้อนะคะมาแปรรูปนะคะเป็นข้าวเกรียบปลาค่ะ ก็จะเหลือในส่วนหัวปลานะคะ กระดูกแกนแล้วก็พื้นท้องโดยเฉพาะบริเวณพื้นท้องปลาเนี่ยมีกรดไขมันดี มี ดี เอช เอ มีโอเมก้าทรีสูงนะคะ เรานำสามส่วนนี้มาทำเป็นเบสซุปที่มีคุณค่าโภชนาการสูง เราก็ได้รับองค์ความรู้ต่างๆ ในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มจากปลานวลจันทร์ซึ่งสร้างรายได้ขึ้นในชุมชนของเราค่ะ แรกเริ่มเนี่ยเราไม่ได้ทำเรื่องสาหร่าย แต่เราทำเรื่องของปลานวลจันทร์ทะเลนะคะ แล้วเราก็ได้รับองค์ความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระดำริ
สาหร่ายผักกาดทะเลเนี่ยเป็นสาหร่ายสีเขียว มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก จัดอยู่ในกลุ่มซุปเปอร์ฟู้ดซึ่งเป็นอาหารชนิดดีมาก ทานแล้วดีต่อสุขภาพ สาหร่ายผักกาดทะเลต้องการแสงในการสังเคราะห์แสง เป็นแสงแดดรำไรเหมือนเราปลูกพืชทั่วไป ความเค็มที่เป็นปัจจัยหลักอยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พี พี ที ที่เหมาะสม นอกจากนั้นแล้วจะเห็นว่าเรามีการเติมระบบออกซิเจนให้ด้วย ให้สาหร่ายได้รับสารอาหารได้อย่างสม่ำเสมอ และแผ่นของสาหร่ายได้รับแสงอย่างทั่วถึง อันนี้คือน้ำหมักชีวภาพค่ะ ซึ่งเกิดจากพุงปลาเศษเหลือใช้จากปลานวลจันทร์หรือปลาทะเลอื่นๆก็ได้ค่ะ เรามาหมักร่วมกับสารพอดสองของกรมพัฒนาที่ดิน ถังนี้เราใส่น้ำไป สามร้อย ลิตร เราจะให้น้ำหมักชีวภาพเนี่ย สามสิบมิลลิลิตร สัปดาห์ละสองครั้ง เราสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเราก็จะฉีกเขาออกมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ปล่อยเขาเลี้ยงต่ออีกสามสัปดาห์ สาหร่ายก็จะโตขยายออกไปอย่างเงี้ย อีกเท่าฝ่ามือเราเลยค่ะ เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยสัปดาห์ที่สาม ซึ่งสาหร่ายที่อายุสามสัปดาห์มีสารอาหารเยอะที่สุด ด้วยสาหร่ายผักกาดทะเลอะค่ะ สามารถเอาไปแปรรูปได้หลายอย่างมาก แต่เบื้องต้นเลยต้องทำเป็นสาหร่ายอบแห้งก่อน พอเราได้สาหร่ายอบแห้งเป็นเหมือนวัตถุดิบตั้งต้นแล้ว เราจะสามารถไปแปรรูปเป็นอะไรก็ได้ สำหรับเส้นบะหมี่จากสาหร่ายผักกาดทะเล ศูนย์คุ้งกระเบนก็มีการบูรณาการร่วมกันกับกองวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของกรมประมงอะนะคะ พัฒนาแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้มาสู่กลุ่มของวิสาหกิจชุมชนจันทบุรี จากนั้นกลุ่มก็ไปพัฒนาต่อยอดเป็นแพ็กเกจเป็นรูปลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งเป็นสาหร่ายผักกาดทะเลที่อยู่ในรูปของเส้นบะหมี่ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง
ใช่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เส้นจันทร์ค่ะ จากสาหร่ายผักกาดทะเลกินแล้วมีประโยชน์ ตัวนี้ก็จะเป็นพาสต้านะคะ เป็นพาสต้าจากสาหร่ายผักกาดทะเลนะคะ
น้ำสาหร่ายผักกาดทะเลเนี่ยเวลาดื่มแล้วจะสดชื่นมาก คุกกี้สาหร่ายผักกาดทะเลเนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่เราจะใส่เนื้อสาหร่ายผักกาดทะเลลงไปในคุกกี้ด้วย แล้วก็ต่อยอดไปทำเป็นผักม้วนสาหร่ายผักกาดทะเล
เซรั่มนะจากสารสกัดสาหร่ายผักกาดทะเลสำหรับบำรุงผิวหน้าเป็นสินค้าขายดีเลยนะ ก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมวิสาหกิจเราตั้งต้นแล้วทำผลิตภัณฑ์ได้รวดเร็ว เพราะเราไม่ต้องไปทดลองใหม่แล้วไงคะ มีผลสัมฤทธิ์ที่รองรับเอาไว้แล้วเราต่อยอดขยายผลได้เลยนะ
ด้วยพันธกิจของโครงการในพระราชดำริค่ะ เรามีหน้าที่ศึกษาวิจัยทดลอง พอเราได้ผลการทดลองผลการศึกษาแล้วนั้น เราขยายผลองค์ความรู้นั้นให้กับเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกแล้วค่ะ
ใช่
นำมาปรับใช้ได้เลย